ขันที่เอาเบิ่งเด้อขันตั้งจิต เห็นบ่ขันตั้งจิตนะ FC อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี FC ทางเพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตมาเที่ยวแล้วก็สวัสดี FC ทางบ่าวทักษิณออนอตตี้นะครับเนาะตอนนี้ก็ดึกดื่นมากเราอยู่ที่องค์ปู่เวทวันนี้ว่าจะพากันเข้าไปในถ้ำไปเสี่ยงทายลูกบอล นะครับแล้วก็พร้อมไปกล่าวบนขอพรปู่ใหญ่ใหม่เพราะว่าเราเพิ่งไหว้ครูเสร็จไหว้ครูครูของเราก็คืออยู่ในถ้ำองค์พ่อปู่ใหญ่ปู่น้อยอาจารย์แหม่ม วันนี้ก็เลยจะพลังของปู่เต็มแล้วเพราะว่าวันงานคนมาเยอะบารมีเหลือล้นทีนี้เราจะไปขอโชคขอลาภเพื่อไม่อยากให้เฉียดเพราะงวดที่แล้วเราให้41กับ19มันออก51กับ09มันเฉียดบนเฉียดล่างงวดนี้อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะว่าถ้าย้อนไป17มกราคมปี67เนี่ย ผมให้เข้า3ตัวคือ979ปีนี้ผมก็อยากให้เข้า3ตัวทั้งบนทั้งล่างให้คนซาออกนอกกาแล็กซี่ให้คนซาทั่วแผ่นดินนี้หลีมาแม่นให้คนดาและปูเดอร์ตอนนี้ก็อยู่กับองค์ปู่เวทเวสะวุสะใครเห็นคลิปนี้ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยพี่น้องเด้อเอาแล้วก็องค์ญามณีจันทานะครับองค์ปู่องค์ดำมือเก่า นะครับเดี๋ยวเฮาก็สิไปขอพรปู่น้ำกันป่ะเฮาพี่น้อง โอ้นะครับปู่เวท โอ้ คนลุกเลยนั่น เจ้าเย็นแลนนี่ไอ้ เด้ ประตูเขาคือว่าปิด ป่าม่าน ไม่อย่าทายรหัสดิ เฮ้ย มีคนปิด ในห้องพระเลยพี่น้อง ให้มาเปิดประตูไว้เนาะ เปิดไฟก่อนเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเขาทำนะ <coughs> พี่น้อง นี่เป็นวัตถุมงคลนะครับหลายอย่างเลยนะ ใครอยากบูชาอะไรก็บอกนี่คนฮิตบูชามากก็คือ จี้ปู่องค์ดำนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ จี้ปู่องค์ดำครับพี่น้องอันนี้บูชา399นะครับเนาะ เดี๋ยวผมกลับกล้องดีๆก่อน นี่จี้ปู่องค์ดำพี่น้องเห็นไหมหน้าลัง นี่หน้า อันนี้บูชา399ครับนี่ชุดนี้จี้ปู่องค์ดำนะครับเนาะใครอยากบูชาก็ @536GGKT ครับ399นะครับเนาะแถมธูปให้2แท่งนะครับเนาะ แล้วก็เขี้ยวปู่องค์ดำเขี้ยวปู่อันนี้299ครับ ขึ้นคอได้เลยแล้วก็อันนี้เป็นองค์พญาเล็บพุทธอันนี้399นะครับ เนาะหลักๆเลยนะครับส่วนดังๆก็จะเป็นชุดตะกรุดท้าวเวสอันนี้499อันนี้เป็นเหรียญชนะจนครับเนี่ยเหรียญชนะจน นะครับ ใครอยากบูชาก็ทักมาแล้วกันธูปชุดละ199เนาะ เหรียญใหม่ผมอยู่ไหนเนี่ยเขาเอาไว้ใส่นี่เหรียญใหม่ คือเอามาแล้วคือว่าเอามาโชว์เนาะ คือว่าเห็นเหรียญใหม่เนาะพี่น้อง โอ้พี่เดเหรียญใหม่กับว่าพากันเอาขึ้นมาโชว์ นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ้ง พี่น้องสำหรับเหรียญใหม่นะ เหรียญรวยบ่เลิกนะครับ รวยไม่เลิก แกะก่อน นี่นะครับเป็นรวยไม่เลิกนะครับเนาะนี่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ใครอยากบูชาก็ทักมาเลยนะครับนี่ครับชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกนะครับเอา โดดละปู อย่างสวยครับหน้าหลังนะครับนี่รายการ5ครับอันนี้เนื้อทองแดงลุ้นแม่ก็มีลุ้นลงยาด้วยอันนี้399ครับให้บูชาราคาจองครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยสวยมากครับบอกไว้เลย องค์ปู่เวสสุวรรณครับเนื้อทองแดงลุ้งนี่399เนื้อสามกษัตริย์นี่599นี่สามกษัตริย์ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้มี นี่ สวยนะครับสามกษัตริย์นี่ นี่599ครับ เงินทองนาคฮะ แล้วก็เนื้อเงินแท้เนื้อเงินแท้มีสร้างแค่99องค์นี้2,499อันนี้มีน้อยครับ เนาะอ่ะใครอยากบูชาก็ค่อยทักไลน์อาจารย์มา ส่วนเสื้ออันนี้499ครับถ้าเป็นคอปกนะครับรุ่นใหม่นะครับส่วนรุ่นเดิมก็399ครับนี่ ใครที่บูชาก็จะได้เข้าห้อง VIP นะครับของอาจารย์นะครับเนาะ เพราะว่าอาจารย์ดึงเข้าฟรีอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำกันเนาะ ใช่ละไอ เราจะเข้าไปในถ้ำกันครับนี่ครับเป็นบรรยากาศงดงามในถ้ำ นะครับเนาะ เข้ามาแล้วมาขอโชคขอลาภนะครับไหว้ครูเห็นไหมสายสิญจน์เราก็โยงทุกองค์นะครับเนาะ โอ้วันนี้พี่ทักมีคนมาลำเนาะ มีคนมาลำคลิปเจ้าขึ้นบางดีเลย เรื่องงามเนาะเพิ่นมาสองคนบ่ อู้ดีดีดีได้ลำถวายปูมิได้แนวดีๆเพิ่นมาลำเองแมันบ่ โอ้นี่ครับเห็นไหมเราจะโยงสายสิญจน์เข้ามาเพื่อมาเชื่อมกับองค์พ่อปู่ใหญ่ นะครับองค์พ่อปู่ใหญ่ นะนี่ทีนี้เราก็จะมาทำการขอโชคขอลาภน้ำพ่อไหมน้ำปูไหมเลยพี่น้องเอา สินั่งทึ่งอีกจักหน่อยมันนี่ไอ้เบาทากระถือไป เอา ก็ มื้อนี้ ได้มา อยู่ในถ้ำ นำพ่อได้มาอยู่ในถ้ำกับ คนนี้ก็คือพ่ออาจารย์น๊อตตี้ท่านอาจารย์แหม่มอันนี้คือปู่ใหญ่นะครับตำหนักปู่ใหญ่น็อตนี่ก็คือปู่นะครับก็เพิ่งได้จัดงานไหว้ครูในรอบ7 ปีก็คือไหว้ครูนี่แหละคือครูของเราทุกคนนะครับ แล้วตอนนี้บารมีทั้งคุณพ่อทั้งปู่ใหญ่ปู่น้อย ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ในสำนักตอนนี้คือเต็มมาก วันนี้ก็จะมาบอกกล่าวท่านว่างวดเมื่อกี้มันสุย งวดเมื่อกี้มันแค่เฉียดก็เลยจะมาขอท่านแบบเอาตรงๆให้ซ้ำประวัติศาสตร์ซ้ำรอย งูมีกินเหล่าร้อยมาแมนเลยไอ้ ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยปีที่แล้วก็คือปีที่แล้วเข้า เต็มๆคือ979 3ตัว ปีนี้ก็อยากให้เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัวให้คนซาไหม ให้คนซาหลังปีใหม่คนซาออกนอกกาแล็กซี่คนซาทั่วเป็นดินเด้อพ่อเด้อเด้อปูเด้อเอ้า กะสิเบ้าน้ำเล่าก่อนมานี่ โอ้มีคนมาไหวเพิ่นบ่นี่พ่อไอ้ พ่อเอ้ย สหัสเนโตเรมโตทิพะเจ้าขุงวิสวยสหัสเนโตเรม พ่อเอ้ยงานไหว้ครูกะสำเร็จไปด้วยดีแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าสิบ่มีคน เพราะว่าเลขมันบ่เข้าไหมพ่อมันเฉียดไหม คือเฮาให้41แม่นบ่ แต่ว่าออก51ออก51กะคือเฉียดตอนแรกก็คิดว่าสิบ่มีคนมาแล้วตอน 3:30 นี่อุ้ย เงียบเหงาครับ แต่ว่าคนก็ยังมาหลายมาด้วยความหักความศรัทธา บารมีก็เลยมาเต็มก็อยากให้พ่อเนี่ยบัดนี้เพิ่นก็ยังศรัทธาอยู่ขนาดเพิ่นบ่ถือเลขเพิ่นก็ถือมาก่อนนั้น2งวดเนาะ แต่งวดเมื่อกี้มันเฉียดบัดนี้บ่เอาแล้วพ่อบ่เอาเฉียดให้เอาตรงๆได้บ่17 มกราคม 2568 17 มกราคม 2567 ปีก่อนนี่เฮาก็เข้า3ตัวมาให้พ่อ979เฮาดังทั่วประเทศเลยงวดนี้อยากประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแต่ปีนี้เป็น17 มกราคม 2568 เลขของลูกมีอยู่4คู่ใบแดงเด้อพ่อเด้อมี21ซื้อหยังก็ได้ให้มี2 17 มกราคม 2568ซื้อหยังก็ได้ให้มี2 21 29 91แล้วก็24 21 29 91แล้วก็24 3ตัวมี219กับ214 219กับ214เม็ดเดียว2112เด้อพ่อเด้อ บัดนี้ให้เอาล่างก่อนแล้วก็บ่เอาเฉียดเอาล่างเซตเอาบนน้ำให้คนซาทั่วแผ่นดินบารมีได้สูงขึ้นไปเพราะว่าคนก็มาร่วมงานบักหลายบ่ขายหน้าบ่ยั้งเลยเด้อพ่อเด้อบัดนี้เมตตาลูกศิษย์เด้อให้คนมีเงินหลังปีใหม่เด้อโปรดเมตตาถ้าสำเร็จลูกก็จะนำเหล้าขาวมาถวายพ่อลังหนึ่งขวดใหญ่แล้วก็ของปู่อีกลังหนึ่งเด้อพ่อเด้อสาธุพลังเราเต็มเลยตอนนี้ พลังเต็ม <coughs> เอาปู่เอ้ย งานไหว้ครูก็จบไปด้วยดีคนก็มาทั่วประเทศ มากราบมาไหว้ตอนแรกก็คิดว่าสิบ่มีคนคือจังว่าแหละแต่คนก็ยังศรัทธายังฮักเขาอยู่ทั้งที่เลขก็บ่เข้าเลขก็ทำได้แค่เฉียด แต่บัดที่นี่เฮาบ่เอาเฉียดเด้อปู่เด้อ17 มกราคม 2568ให้เอาตรงๆแล้วเอาใบแดงของลูกเด้อพ่อเด้อเด้อปู่เด้อใบแดงของลูกมีอยู่4คู่ซื้อหยังก็ได้ให้มี2 17 มกราคม 2568ซื้อหยังก็ได้ให้มี2 21 29 91 24 21 29 91 24 3ตัวมี219กับ214 219กับ214เม็ดเดียว2112ลูกให้ตัวเก่าลูกเน้นๆคือ21กับ29เนี่ยเด้อปู่เด้อเด้อพ่อเด้อให้เอาลางก้อนแล้วก็เอาบนให้ประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยปี2567วันที่17มกราคมเฮาเอาได้3ตัว979ปีนี้17 มกราคม 2568ให้เอาล่าง21บน219ก็ได้เด้อปู่เด้อให้มาจาก4เด้อให้เมตตาลูกเด้อ ปู่เด้อให้คนซาคนลือหลายๆเพราะว่าคนมางานบวงสรวงหลายพลังปู่เต็มลูกเสือเลยว่าพลังปู่เต็ม มานี่ปู่กะเมตตาลูกหลานละสำเร็จลูกก็จะนำเหล่าขาวมาถวายปู่กับพ่อพุละลังเด้อสาธุเด้อปู่เด้อเอา มาบ่นเพิ่นล่ะพี่น้องมาที่นี่อยากลองเบิ่งลองอันไหนดี ที่ลองของว่าหรือลองนี่ เอานี่ก็เนาะ เอาจับนี่น้ำดีกว่าไอ อันนี้ขอบคุณมาดามไนท์นะครับที่ ส่งมาให้ อันนี้พ่อลูกอยากร้องปูลูกอยากร้องเสียงเบิง17 มกราว่า เลขของลูกอ่ะเป็นจังไหนแน่นอน เอา อันนี้ผมจับแบบว่าเบิงนะพี่น้อง ไปลูกไปไปลูกไป คำว่าตรงก็ว่าเป็นหยัง41
นะ
41
41โอ้
เอา เดี๋ยวหมาก่อกวนไปลูกไป5 6ตัวนี้คือ41
41 41เลยครับพี่น้อง
41เอาพี่น้องให้เบิ่งซื้อเด้ออันนี้เนาะอันนี้ก็5 6เนาะพี่น้องอันนี้หมุนเบิ่งซื้อ กะมักกะบ่เป็นหยังนะครับบ่มักกะบ่เป็นหยัง ลูกหมากวนครับอ่ะลองอันที่เฮาหมุนประจำเบิ่งกันนะเนาะ เป็นไดพ่อออกมาให้เบิ่งกันเด้อคันที่เอาเบิ่งเด้อคันตั้งจิต เห็นบ่ขันตั้งจิตนะ
2
12เห็นบ่ขันตั้งจิตนะ
12โอ้
แม่นบ่นี่แม่น12บ่นี่
แม่นแม่นแม่น
นี่ล่ะขันตั้งจิตนะไอ้นี่พี่น้อง12
โอ้คนหัวลุกเลย
เฮ้ย นี่ขันตั้งจิตนะไอ้อีกลูกนึงอีหยังนี่ อีกลูกนึงหนึ่งตัวเดียวนี่
หนึ่งตัวเดียว
2 1เอ้ย 2 1 1 1 2 1นี่ขันตั้งจิตเห็นบ่
2 1
นี่ขันตั้งจิตพี่น้อง ขันตั้งจิตเอาเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง นี่ขันตั้งจิตนี่ นี่121ปีก่อนมันออก979ปีนี้มันอาจออก121ก็ได้ไอ้นี่ขันตั้งจิตนี่ไอ้เบิ้ง ขันตั้งจิตนี่ เฮ้ยเนี่ย
โอ้ขนลุกเลยนะครับพี่น้อง
เอา
2 1
เมื่อกี้ข่อยว่าตั้งจิตข่อยเลยบอกเจ้าว่าเอาขันตั้งจิตมันสิเป็นแบบนี้แม่นบ่ไอ้นี่คือตั้งจิตไอ้ นี่แม่นบ่ปูนี่แม่นบ่พ่อ นี่17 มกราคม 2568แม่นบ่โตนี่แม่นบ่17 มกราคม 2568โตนี่แม่นบ่ปู ขอบคุณหลายๆเพราะว่าไหวคู่ กระจันให้ในรอบ7 ปีบารมีพ่อบารมีปูบารมีปูใหญ่ปูน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เต็มมากตอนนี้ลูกบ่ต้องส่งอีหยังถึงต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้สติวิจารณญาณด้วยนะครับเนาะตัวนี้แม่นบ่พ่อตัวนี้แม่นบ่ปูที่จะออกใน17 มกราคม 2568พี่น้อง121ที่จับได้ครับ121 121เอานี่แหละคือการขอแบบตั้งใจเห็นว่าไอ้ขอว่าตั้งใจกับขอแบบตั้งใจมันจะต่างกัน กะขอให้มาลางให้ประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยเพราะว่าปีนั่นก็979ดังทั่วประเทศปีนี้17 มกราคม 2568ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำร้อย1221ก่อนเด้อปูได้เอาลางก่อนแล้วก็เอาบนน้ำเด้อเอาลางก่อนให้ประวัติศาสตร์ซ้ำร้อย เหล่าขาวคุณละรังมาถวายลูกกะทิเทแป้งน้ำปูงดำ2 โหลแห่อยู่หันละพ่อเพราะว่าคนมางานหลายคู่ตอบแทนเพิ่นแน่เพิ่นอุตส่าห์มาเพิ่นหักเข้าได้เพิ่นจังมาคนให้กำลังใจในช่อง YouTube ในช่องไหนก็หลายคนด่าก็หลายคนด่าเฮาบ่ต้องเอามาใส่ใจเนาะพ่อเนาะเฮาหักแต่คนหักเฮา ตอบแทนคนที่เขาหักเฮาที่เขายังรักยังคอมเมนต์กันเต็มอยู่เนี่ยตอนนี้ เด้อปูเด้อตัวนี้เนาะปูเนาะ121เฮ้ย
เอ้ย
สาธุไอ้คนลุกบ่
แม่นโอ้ขอลุกเลยครับ
นี่แหละแบบตั้งใจพี่น้อง เห็นเนาะ เหงา ให้เอาไปนี่
121นะครับพี่น้อง121โอ้ขนลุกเลยครับพี่น้องขนลุกขนลุก
เก็บขึ้นนะเด้อบัดนี้ พอแล้ว มันนี่ก็จะกราบ ขอบคุณละบาทที่นี่ เอา พี่น้องผมขอกราบปู่ก่อน กราบพ่อก่อน กราบปู่น้ำ มือนั่นคนที่เป็นตัวแทนก็คือแม่เป็นตัวแทน เพราะว่าการกราบไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ศิษย์ควรต้องทำนะครับเนาะการมีครูบาอาจารย์เขาบอกว่าศิษย์ไม่มีครูเหมือนงูไม่มีพิษ ฉะนั้นอาจารย์ทำอย่างเงี้ยผมทำสำนักอย่างเงี้ย ผมก็ต้องกราบไหว้เชื่อในบารมีปู่นั่นแหละคือครูของผมปู่ใหญ่ คือพ่อแล้วก็ปู่วันนั้นแม่เป็นตัวแทนเพราะแม่ยังมีชีวิตอยู่แม่วันเกิดแม่นะครับวันนี้ที่มาอัดคลิปก็คือ6 มกรา แม่เกิดพ.ศ. 01 6 มกราแม่อายุ67 ปีแล้วนะครับนั่นแหละก็ เป็นตัวแทนให้มือนั่นปูก็ได้รับพลังเรียบร้อย แล้วก็มือนี่มาขอปูตอนแรกจับเล่นๆเนี่ย ยังไม่ ตั้งจิต ก็ได้เลขทั่วไปก็เลยบอกปูว่าเอาขอแบบตั้งจิตว่างวดนี้ขอตัวที่จะออกให้เนี่ยเบิ่งหมากับกวนครับพี่น้องไปน้องลงไปลุกไป หมากับกวนเอา กะตามที่เห็นครับบ้าวทักแล้วก็ยังตกใจเลย121ปีก่อนมัน979เดี๋ยวไอเป็นเลขหามก็ได้ หลายคนก็บอกว่าเอาเลขตัวเก่ามันสิออกอยู่บอกผมว่าเลขอ่ะ มันออกได้ตัวเก่าก็ย้อนคำว่าตัวเก่าละมู่เจ้าว่าถือกันอยู่น่ะงวด16ธันวาน่ะย้อนตัดออกอ่ะฉะนั้นมันออกได้หมดครับแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไหมอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านบางคนบอกว่า คือเหมือนหลายแท้งวดนี้บักน็อตกูไม่เห็นสีมาเลย ผมขอพูดหน่อยครับผมไม่ได้บอกให้พี่มาเล่นเลยใช่ไหมผมไม่ได้บังคับเลยพี่เล่นเอง พี่ก็รับผิดชอบตัวเองเพราะผมไม่ได้ไปบังคับ พี่น่ะมาแล้วก็พี่ไม่มีความศรัทธาตั้งแต่แรกอ่ะไม่มีความเชื่อไม่ได้มีใจที่มัน เห็นแก่ได้อ่ะไม่มีใจที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พี่ก็ไม่สำเร็จหรอกนะครับคนที่เขาใจนักเลง ผิดถูกเขาก็ให้กำลังใจกันคนแบบนั้นแหละที่ผมอยากให้ได้นะครับเนาะ คือยังว่าแหละปูคัดค้นเขาก็ไปล่อผมก็อยากให้คัดครับผมในชีวิตผมก็อยากกอดแล้วคนดีๆนะครับเลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ FC ลูกศิษย์ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ในที่นี่และทุกที่แห่งหนใดขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในปี 2568 นี้ขอให้ทุกคนรวย ถึงรางวัลที่หนึ่งด้วยนะมะเสาอิมาอาจินะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ เนาะก็อย่างที่บอกครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเพราะผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรถ้าผมรู้เนี่ยผมก็คงซื้อเยอะกว่านี้ ใครที่เชื่อมั่นและก็ศรัทธาด้วยใจก็ขอให้สำเร็จไปด้วยกันเด้อปู่เด้อตอบแทนเขาในเด้อพ่อ งวดเมื่อกี้เขาบ่ถือ41เขาก็ยังให้กำลังใจเขายังสู่ต่อไปน้ำเฮา ขอให้ปู่ให้พ่อเมตตาในเด้อพลังเต็มปานนี้กะ เมตตาในเด้อมาแล้วไอ้ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ล่ม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเห็นเนาะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูนะครับ
เห็นแล้ว
ไหวๆเลยนะครับพี่น้อง
เห็นแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหลายคนก็จะด่าว่าผมเป็นบ้าว่าอย่างครับผมก็อยากเป็นบ้ายึดถึงเลขคักๆให้เป็นบ้านะ21ผมก็เป็นบ้ามาแล้วงวดนี้เอาสิพ่อผมเทปแบ่งผมแรงเข้ามาในนี่พ่อไม่แห่ไปแห่น้ำกันนะปูเด้อแห่อยู่นี่ล่ะปีนี้เด้อ ให้ดังคือปีก่อนเนาะไอ้เนาะกลับมาตอนนี้เขากะงวดเมื่อกี้ก็ถือว่า ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่บ่เข่าก็คือบ่เข่าแล้วงวดนี้ห้ามใกล้เคียงให้เอาล่างก่อนแล้วเอาให้ถือเด้อพ่อเด้อ เพราะว่ากะเหลือตนเพิ่นเนาะเพิ่นก็มางานไหวคู่ต่างหลายเพิ่นเขาก็ยังเชื่อมั่นคอมเมนต์เขาอยู่ก็ขอให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับลาปูลาพ่อก่อน